สวัสดีครับพบกันแล้วครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับเดี๋ยว เรามีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผม ก็ตัวนี้ ก็คือเราได้อาบน้ำทำความสะอาดกันแล้วครับฝนหยุดตกแล้วครับเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูกันนะครับผม ตอนนี้รถไถฟอร์ดเราก็จะมีอยู่3คันนะครับ ครับผม อันนี้ใช้งานอยู่นะครับยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็ส่วนที่เหลือก็ได้อาบน้ำแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวผมกลับกล้องนะครับผมกับพิกัดร้านบ้าน ร้านเราก็บ้านวงน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม กลับกล้องก่อนนะครับ นี่ครับ คันนี้ก็ วันนี้ขอตั้งกล้องนะครับผม นี่ครับ จะเป็นเครื่องตัวนี้จะเป็น610นะครับ ใบดันสวยนะครับ นี่ครับใบดันไม่ได้ล้างครับเพิ่งไปใส่รถมาเมื่อวานนี้นะครับ ครับ ฐานใบมีดตึงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันกันก่อนนะครับผม คันนี้ก็สวยนะครับคันนี้เป็น77นะครับ นี่ครับ แห้งๆนะครับผม ก็คือเราไปเทสแล้วครับก็คือทำการล้างก็ไปวิ่งเช็คดูแล้วครับ ก็ยางดอกเหลือค่อนข้างน้อยครับราคาอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับผม ไม่รวมนะผ่านนะครับตัวนี้เรามาใส่ยกทดลองดูเฉยนะครับ นี่ครับ ไม่รั่วไม่ซึมครับสวยๆเลยครับ นี่ครับ นี่เลย ครับผมก็ ยังไม่มีหกมีดามนะครับหูยังหูเดิมนะครับทุกอย่างของเดิมแขนเดิมนะครับ ตัวนี้ครับสวยๆครับ ก็มีเบียด2ชั้นนะครับ นี่ครับได้เบียดมา2ชั้น2ตัวนะครับ หนาๆเลยครับเบียดรุ่นเก่าด้วย ครับผม นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์นะครับผมเกียร์ D4 นะครับไอ้ท้ายนะครับ D4 นะครับผมฝาไฮ D5 นะครับ ท้าย D4 เกียร์ D5 นะครับไอ้เครื่องก็ นี่ครับเกียร์ D5 นะครับ 7006A นะครับผมD5NN นะครับ ตัวนี้ครับ รหัสเครื่องนะครับผมรหัสเครื่องก็จะเป็นตัว E แล้วนะครับ ครับผมก็ตัว3ก็ไม่รู้ลบทำไมครับ E3NN นะครับ ตัวนี้ถ้าในเล่มนะครับ T6 นะครับ ครับผมก็ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง คันเร่งนอกแล้วนะครับ นี่เลย ก็คือตูดตันนะครับสะอาดมากเลยครับ ล้างแล้วเครื่องเดิมนะครับเครื่อง เดิมน่าจะเดิมมาจากนอกนะครับใครดูเป็นมาดูกันแล้วกันนะครับนี่ครับ ยังไม่มีรอยแกะภูเก็ตเลยนะครับนี่ ครับ ขาหน้าตึงปืนตึงแต่เป็นยางรถยนต์มานะครับผมก็ราคานี้ก็ลองมาคุยกันได้นะครับผมเปิดไว้อยู่ที่ 250,000 บาทตัวเปล่านะครับ ก็จะมีว่ามีซึมตรงนี้ครับไม่รู้รอย เชื่อมอะไรไว้หรือเปล่าเดี๋ยวผมรื้อดูแล้วเช็คให้นะครับผมหรือไม่ก็เปลี่ยนนะครับเดี๋ยว เรามาดูเครื่องกันนะครับ คันนี้ ติดง่ายครับดูรอบเดินเบาครับไม่มีคนขาวออกนะครับ ก็จอดไว้ตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วครับเพิ่งมาติดนะครับ ติดขึ้นมาปั๊บ แห้งๆเลยครับผม มันเราไม่ต้องเร่งรอบเครื่องนะครับเรามาดูความแรงของปั๊มหรือคุณภาพของเครื่องนะครับ เครื่องไม่โหลดนะครับใบมีดยกได้สบายครับ ใบมีดตึงบูทคอช้างตึงนะครับคันนี้ คือรถไปใช้งานได้เลยนะครับ เครื่อง 6610นะครับนี่ครับไม่มีโยกนะครับ นี่ครับ ไม่มีโยกครับนี่ขนาดยกใบมีดไว้ขวดไม่ออกนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ผมจะรอดไปได้ไหมช่องนี้ด้วยครับ ก็จะเป็นบางคนเล็กนะครับ ยกใบมีดแล้วครับเดี๋ยวดูยกหางอีกทีนะครับยกผานเจ็ดหนักมากนะครับ ดูว่าเครื่องจะ ไหวไหมครับ ขึ้นแบบนิ่มๆนะครับ นี่ครับ ขึ้นแบบนิ่มๆนะครับ ครับ ดูรอบเลนเบาครับ ยกทั้งหางทั้งใบมีดนะครับ สีสันสวยนะครับ คันนี้ครับ 250,000 บาทก็คือตัวรถใบดันนะครับผม แต่ไม่รวมหางนะครับ ไฟติดนะครับ แขนไม่มีรอยดามนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูท้ายนะครับ สวยมากเลยครับแขนครับ นี่ครับ ตัวนี้ฝาไฮจะเป็น D6 นะครับ ก็มาดูเองแล้วครับน่าใช้ครับก็มียางครับผมก็ตามสภาพนี้ครับ เดี๋ยวผมไปดับเครื่องให้ดูครับว่าหางจะร่วงไหม ดูข้างล่างอันนิดนึง อันนี้ก็ล้างอาฉีดก็ลองวิ่งดูแล้วเทสระบบดีแล้วครับ หรือจะให้เปลี่ยนเพิ่มเติม ให้มั่นใจมาคุยกันครับ จะเปลี่ยนซีลหมวกวาล์วสองข้าง ยอมจ่ายเพิ่มเอาให้แน่นไปเลยได้ครับผมแต่รถแห้งๆนะครับผมหรือจะเอาไปใช้งานก่อนก็ได้ครับ ครับ ครับ สูตรตันนะครับ ครับผม ปิดสวิตช์ก่อนเดี๋ยวแบตหมด ตามนี้ครับใบมีดไม่ร่วงนะครับ ดูครับใบดันยังเต็มนะครับสภาพสวย ครับเป็นรถดินแดงดินดำมานะครับ ก็กระทะ สีมันจะร่อนไปนะครับเพราะว่าสีนอกครับไม่ได้ทำมานะครับอันนี้ กระทะครับ แต่ไม่ผุนะครับ นี่เลย ไม่ร่วงนะครับ ตัวนี้เรามาใส่ยกเทสระบบ นะครับผม หรือจะเอาราคานี้มีผ่าน3ให้ถ้าไม่ต่อรองกันก็มาเอาได้เลยนะครับผม ครับผมถ้าราคานี้ 250,000 บาทเล่มชุดโอนนะครับเดี๋ยวมี1,300ให้แล้วกันครับผมถ้า ไม่ต่อกันนะครับผม ไม่ต่อกันเยอะหรือยังไง ครับ ครับผมตัวนี้จะเป็นท้าย ตัวนี้เกียร์ก็จะเป็น610แล้วนะครับ นี่ครับ แต่เครื่องก็ 6,600 หรือ 610 เครื่องตัวเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้ ผมจะไปเพิ่มลูกปั๊มแล้วนะครับเอาปั๊มไปเช็คคือเพิ่มลูกปั๊มมา9 มิลครึ่งแล้วนะครับ อันนี้ครับผมใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ นี่ครับ แรงครับผม ก็จะเพิ่มลูกปั๊มมาเป็น9 มิลครึ่งเป็นเครื่องเป็น610แล้วนะครับนี่ครับตัวนี้ครับ มันผิดกันที่ปั๊มครับผม 6610 หรือ 6,600 ครับ ตัวนี้ก็ จะแถมหาง6ไปด้วยนะครับตัวนี้อยู่ที่ 280,000 บาทนะครับเล่มชุดโอนครับ สองคันนี้เล่มชุดโอนนะครับ ครับผมตัวนี้เกียร์ 6010นะครับท้ายใหญ่แล้วจะว่าใหญ่ว่าน้อยก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ผมว่าท้ายใหญ่แล้ว นี่ครับ บางคนสังเกตที่เพจตัวนี้ครับ แต่คือเราเคยแยกประกอบกันแล้วครับ เคยทำรถให้ลูกค้าคือใส่กันได้หมดนะครับ ครับผม ไม่ตกนะครับ อาจจะมีลงนิดๆนะครับ แต่ว่า หรือไม่ลงเลยก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเป็นรถจอดนะครับ ก็เราลองมาเทสระบบมาลองวิ่งดูแล้วครับ ทุกอย่าง ดีครับ เครื่องเกียร์ไม่หอนไม่ดังครับ ตัวนี้เป็น77นะครับนี่ C7 นะครับ T1 C7 ตัวนี้ก็อยู่ที่ 175,000 บาทนะครับ ลองเข้ามาดูแล้วกันครับ มาคุยราคากันเอานะครับ สวยๆครับ ครับผมมีรั่วมีซึมตรงไหนก็จะเก็บงานให้เราเก็บงานให้ก็มาดูกันอีกรอบนะครับ ครับใบมีดไม่ตกหางไม่ตกนะครับ โอเคนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ 0828747250 นะครับ อันนี้ก็เราจะถ่ายไล่อยู่ทุกวันนะครับ ฝุ่นเขอะเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น D4 ฮะ เป็นโครง D4 นะครับ แต่เกียร์ 6010แล้วครับดูครับไม่มีบ่อนเติมน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ นะครับ ก็ทีนี้เราก็ไปเพิ่มลูกปั๊มละเป็น 6010 เต็มตัวแล้วครับ เติมน้ำมันที่เดียวที่ท้ายวิ่งถึงกันหมดนะครับ ถามว่า เราไม่ต้องพูดเยอะครับผม เราเคยซ่อมเราเคยสัมผัสมาแต่ก่อน เรารู้ดีอะไรเป็นอะไรนะผมก็ลองมาคุยกันแล้วกัน ครับผม พิกัดร้านก็ตามนี้นะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ 0828747250 ช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับรถเก่าญี่ปุ่นเราก็มีนะครับ ตัวนี้จะเป็น B 6000นะครับ นี่ครับ 55,000 บาทนะครับขับ4สวยๆครับ นี่ก็จะเป็น B 1500นะครับ 55,000 บาทเหมือนกันครับ ขับ2นะครับตัวนี้สวยมาคุยกันครับแบตเตอรี่ให้ใหม่ทุกคันนะครับ ครับผมวันนี้อาจจะตั้งกล้องถ่ายนะครับถ่ายคนเดียว นี่ครับสวยๆครับ3คันนี้ครับ ทีนี้ก็จะเป็น B 1600นะครับ16แรงม้าเครื่องยนต์3สูบตัวนี้ก็จะเป็น XB1 นะครับ มิซูครับตัวนี้ลงนาลุยนาได้สบายนะครับ18แรง ครับผม สวัสดีกันนะครับ